สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับอีหล่าน้อยพารวย แล้วก็แม่บุญน้อมนะคะ หรือแม่ประนอมนั่นเองที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ วันนี้พ่อดาวบ้านดอนแล้วก็ทีมงานมาอีกแล้วค่ะ มาเทื่อที่สอง เพิ่นมาบวงสรวงรอบที่สองนะคะ หนังแม่ฮันนี่จะเข้าวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะคะ อย่าลืมไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่รู้สึกจังใดที่มื้อนี้พ่อดาวบ้านดอนแล้วก็ทีมงานมาค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจ ดีใจที่เพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นก็ย่างมาหาตลอด ค่ะ เพิ่นบอกว่า นี่แหละมาขอกับลูกสาว ว่าอยากได้หนังเข้าวันที่ คือว่า อยากให้ทะลุเป้าที่คาดหวังไว้ในใจ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าพ่อ ถ้าพ่อได้ตามที่คาดหวังไว้กะ ลูกขอเด้อ นี่แหละลูกตั้งใจว่า เพราะว่าคณะนกยูงทองมันเคยมาของานไว้
ค่ะ
ก็คือของานก็คือเพิ่นทำลองขอนแก่น เคยเบิ่งตั้งแต่น้อยๆพุ้นล่ะ เบิ่งจนตะเว็นขึ้นก็ยังบ่อยากเมือนะ เพิ่นลำกันว่า เออ ก็ได้แต่สิ่งดีๆ ก็เพิ่นก็บอกว่าวันที่ 14 นี่กะหนังสิเข้า ก็เลยมาขอ ก็เลยมาบอกลูกฮันนี่ศรีอีสาน
ก็เลยมาบอกมากล่าวอีกรอบนึงเนาะ ก่อนหนังสิเข้าอีก 4 มื้อค่ะ หนังสิเข้าแล้วค่ะ
ก็เลยบ่มีหยังดอกกะเพิ่นก็มี นี่ล่ะ ทางแม่ฮันนี่สิ่งลี้ลับ พ่อเพิ่นบอกว่าถ้าใครไปเบิ่งก็คือสิได้นั่งไห้
ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ให้หนังเข้าไปก็ให้ปังๆ ให้โรงแตก ให้ดึงจิตดึงใจทุกคนไปเบิ่งเด้อ ก็นั่นล่ะก็บอกแล้วว่า สิ่งที่ลี้ลับ สิ่งที่คนเฮาคิดบ่คาดฝันมันก็มีจริง คนเฮาลำบาก คนเฮาลำบาก หรือทุกข์ใจ เลือดเนื้อร้อนใจก็ขอกับเพิ่นได้เด้อ ก็บอกรถมาปุ๊บ เห็นรูปแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ก็บอกเพิ่นสาธุ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสาน กับสาครสอนรักร่วมกับดวงวิญญาณตรงนี้ ลูกขอเด้อ สิขอหยังก็ขอเอาเด้อ
เอ่ยชื่อ
ขอเงิน นามสกุลจ้า เนาะ ใช่ ขอเงินขอทอง ขอธุรกิจการงานค้าขายได้หมด อยากได้รางวัลใหญ่โตก็บอกเพิ่นแล้วเฮาจะมาแก้ เฮาได้มาแก้เนาะ มาบ่ได้ก็โทรมาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 063 653 8997 โทรมาได้ เฮาบ่ได้ว่าหยัง โทรมาบอกได้ด้วยใจ ที่เราจะสื่อสารให้ได้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน บอกเพิ่นได้นะคะ คนเฮาก็บ่ได้ว่าไผ สิ่งที่เชื่ออยู่ในใจเรา สิ่งไหนที่เราเชื่อ เฮาก็ได้แต่สิ่งดีค่ะ คนที่เชื่อจนตลอดชีวิต จะอยู่ตรงนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ บ่ไปไส ก้าวต่อไปในสิ่งที่ดี ขอให้พลังจิตพลังใจทุกคนปังปังเฮงเฮงรวยรวยๆ นะคะ
พ่อเพิ่นฝากบอกว่าอันนี้เป็นภาคแรก
จ้ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตเนาะแต่ยังจะมีภาคสองอยู่เด้อ
จ้ะ ภาคสองสิมาถ่ายทำตรงนี้ล่ะ
ค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ
ตรงที่เกิดเหตุ
ใช่
จ้ะ เดี๋ยวจะมาถ่าย
อยู่นี่แหละ
ก็จะเจอกันกับคนทุกคนตั้งแต่ก้าวแรกนะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ค่ะ ขอให้หนังทะลุเป็นพันล้านเลยนะคะ
ใช่
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเนาะ
ค่ะ
ทีมงานที่เพิ่นถ่ายทำนะคะ
กว่าจะได้วันนี้มันก็ลำบาก ทุกคนมันก็ลำบากทุกคนน่ะล่ะ กว่าจะก้าวผ่านไปได้ ปัญหาอุปสรรคมันไม่ต้องท้อและต้องถอย คนเฮาอย่าท้อและอย่าถอย ขอก้าวต่อไป ชุดสีแดงๆ จ้ะ ชุดสีแดงๆ อย่าบอกขึ้นแล้ว ให้เอาไปให้ลูกสาวเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์ และทางนี้ก็สิจัดให้อีกจ้ะ นี่ คนนี้เราจะจัดให้ ชุดสีแดงๆ ข้าวเหนียวส้มตำวันที่ 14 ตอนเช้า 9 โมงเช้า 9 โมงเช้านะคะ
สิซื้อมาให้แม่ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวมาจัดให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ
จะจัดให้จ้ะ รองเท้าสวยๆนะคะ สีแดงๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคน
ติดตามอีหล่าพารวยเด้อจ้ะเด้อ อีหล่านี่ล่ะ ลูกสาวยายนี่ล่ะ อีหลายกว่าหมู่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อดาวบ้านดอนมานะคะ ศรีอีสานนครฟิล์มค่ะ วันนี้ เพิ่นมากันเป็นรถตู้รถทัวร์เลยค่ะ แม่เพิ่นกำลังมาขอนะคะ นี่ศาลแตก ศาลแตกค่ะมื้อนี้ อ้าว ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ มื้อนี้เพิ่นมาขอโชคขอลาภกันค่ะ อ้าว หลั่งไหลกันมา มาแต่ไสน้อรถทัวร์นี่ ขอเอาเลยค่ะ ลุ่มล่ำลุ่มล่ำอยู่ นี่ อ้าว เอาเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ หนังเข้าวันไหนนะคะ โปรโมท 14 ธันวาคมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนังแม่ฮันนี่จะเข้าแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเยอะๆนะคะ ขอให้ปังๆ ดังๆ 100 ล้าน 200 ล้านเลย เอาเป็นพันเลยดีกว่าเนาะ พันล้านเลยค่ะ ขอให้เฮงๆนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นชีวประวัติของแม่ฮันนี่ ถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ มีอะไรดีๆซ่อนไว้เยอะ เข้าไปดู
ค่ะ ครับ ต้องไปรอลุ้นนะคะ ค่ะ พ่อบอกว่าเรื่องนี้คนต้องร้องไห้ทั้งประเทศแน่ๆเลย
คนจะชอบ คนจะรักสงสารแม่ฮันนี่ทั้งประเทศ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ วันที่ 14 นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้แวะมาอีกทีหนึ่ง ขอให้คนไปดูเยอะๆ ให้ยอดวิวพันล้านเลยนะคะ
เรื่องนี้เขียนจากประวัติเรื่องจริง
ค่ะ
แม่ฮันนี่เลยที่ญาติพี่น้องทุกคน
ค่ะ
ให้ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็แม่แพงแม่ป้าแพงเนี่ยเป็นพี่สาวแม่ฮันนี่ร่วมแสดงด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีดาราที่คนรู้จักในประเทศนี้หลายท่านร่วมแสดง
ค่ะ
แล้วก็เป็นชีวประวัติแม่ฮันนี่ที่น้องแกนถ่ายทอดนางเอกใหม่
ค่ะ
คอยรอชมผลงาน
ค่ะ
ว่าจะทำได้ดีขนาดไหน
ค่ะ
แต่ก็
ต้องปังแน่ๆ
เซอร์ไพรส์อยู่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ รอลุ้นหนังนะ ไปดูกันเยอะๆนะคะ 14 นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจน วันนี้หนังจะเข้าแล้วรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของแจนด้วย
ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปดูหน่อย วันที่เท่าไหร่
พ่อแม่พี่น้องไปดูภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำด้วยนะคะ วันที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ดังๆนะ ขอบคุณค่ะ